นี่บอดนะนี่บอด โดนหลังเนี่ย ไม่เดินอะไร เดินเดินออกเดินอย่าเดินออกนะเดินตามมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
Watch out!
มามามา ชิบ้านหน้าก่อนนะ
ไม่รอกูก่อนไม่พร้อม
เดินออกขวาไปดิ เดิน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 
เฮ้ย เหมือนมีเสียง
เอ้ยหมดแล้วเหรอ
มีตัวหนึ่งเนียนอยู่บ้านนี้
ไหน มีคนใช่ไหม ได้ไม่โก้เหรอ
ไม่ไม่ตายแล้วตายแล้วดีเดียวกับกับไอเนี้ยแหละ นิ่งอยู่
แนะนำหูฟังประมาณพันห้าเลยครับ เออ HyperX กับ Razer ป่ะครับ ผมไม่แน่ใจ
HyperX แกดีสุด ถ้าราคานั้น
Razer ไม่ดีกว่าหรอวะพี่
เจ็บหูนะบอกเลย เสียงดังกว่าแต่เจ็บหูกว่า
ไม่รู้ว่าผมไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ทั้งคู่เลยก่อนมาใช้ Sennheiser ใช้ไอ้นี่มาไอ้ ที่มันแถมกับ เอส แปด Plus อะอันนั้นนั่นก็ฟังไกลอยู่ in-ear เหมือนกัน
หูฟังไอโฟน
หูฟังไอโฟน
เฮ้ยรถรถอยู่แหลมรถอยู่แหลมตรงนี้ตรงนี้ครับเหลืองไป
เก็บมา
เก็บมา
ตามหมดแล้วหัวใจ
หูฟังอันนั้นโคตรไกลอะฟังไกลเหมือนกัน เหมือน Sennheiser เลย
earnny บุรุษไร้เสียง
earnny บุรุษไร้เสียง
เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เฮ้ยมีคน
ไปวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
คนนะเนี่ย
ทำไมอยู่ด้านหลังแล้วมันเป้ามันสั่นจังวะ
ปกติ
ปกติ
แต่ว่าอยู่ด้านหน้าดีกว่า
สั่นเพราะว่าไอ้กล้องบังเปล่า อุ้ย
นอกกำแพงขวา
นอกกำแพงขวา
ไหนวะ
นอกกำแพง
นี่ตรงนี้สองตัว
นอกกำแพง สามน้ำขวา
Watch out! Marked a location.
ตรงนี้สองตัว มันเหมือนมันบวกกันอยู่
มึงไม่ดูรถฮอกก่อนเหรอ
อืม
แล้วเขาก็ไม่มีคนฟาร์มเลย
อืม
โรงเรียนแล้ว
ไปดิปะ
ไม่เปิดน็อกก่อนเหรอ
มา
ไม่ไม่คนสี่เลย
ไปเข้าอีกทางนึง
ไป ตัวตัวขึ้นสอง แยนขึ้น
ไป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 
มามามา
หน้ากูตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง ห้องไหนวะ
ไปไม่ต้องห่วงกู
ห้องล่างกล้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตั้งเยอะ
ถามจริงเกาะอะไร
เกาะอะไรวะเกาะแปดไงวะ
ยิงไม่โดนป่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ให้สอง
ให้สอง
ขึ้นแดง
พุทหนึ่งเน้นๆเลย
ตอนใช้เซนเซอร์เปิดเสียงเกมสุดไหมผมเปิดสุดนะ ผมหูหนวก
มาแล้วมา
รถมาแล้ว
ไหนไหน
หน้า
อ๋อ
Marked a location.
เหี้ยมันเอาสไนมายิง
รถออกขวามากล้องกูวิ่งหนีแล้ว ไอ้กล้องใจเย็นเพื่อน
มัน
มันมีเอแล้ว
ไม่ไม่
ไม่ไม่รถรถดักดักมัน
เอ้าติดเฉยไฟกู
กดหน้า
หน้าหน้าดิโอ้โหเด็กมา
ความยาว
กูมองไม่เห็นตัวเอดับว่ะ น็อกนะข้างบนอ่ะพี่โก้
มันมี
มันมี
เออออกมาดิออกมาดิ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไป
แล้วไอ้ไอ้นี่มันมีเอดับ
พี่ถอยรถมารับหน่อยดิ
ไปไงวะ
เนี่ยรับขอบเนี่ย ไปชาร์จมา
มึงมึงออกมาทางนี้ดิมันช้าตรงนั้นน่ะ
แล้วเนี่ยออกมาหน้าพี่แล้วเนี่ย มันน็อกมันน็อกอยู่ตรงนี้
มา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 
Marked a location.
ครบหน่อยครบหน่อย
เฮ้ยเหี้ยได้ได้ได้
ขวา ตรงนี้ตัวเดียวนะพี่โก้ตรงนั้นสองตัว
ผมเนี่ยตรงนี้นะ
อืมตรงนี้ตัวเดียว เหลือตัวเดียวปะ
ใช่เดี๋ยวตัวเดียว
ใช่ใช่เดี๋ยวขวาตัวนึง
ปั๊มยา
Marked a location.
ตรงเนิน
เจ็บเจ็บ
ตอนนึงกูปั๊มยากูปั๊มยาอยู่
มันหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องตรงตรงกระต๊อบกระต๊อบกระต๊อบขวา
ต๊อบไก่
ต๊อบไก่ต๊อบไก่
ปิดเครื่องก่อน
ล่างเนินวิ่งมาล่างเนินกับกู
ตายตายหมดตายหมด
มันยิง flare ว่ะ รูนทางรูนว่ะ
โอ้พี่ไม่แตกแล้วครับหรือว่าชินแล้วชินแล้ว
เดียอยู่เนี่ยครับไอซูไซสคอร์มาก่อนครับพี่โก้จับ เอ ดับเบิลยู คือเขา
flare สองลูกนะ
ไป จะร้องเดี๋ยวจะร้อง
มาดูกันดีกว่าปะ
แฟร์ลงมาสองลูกนะก็
รูนรูนรูน
ไปดิ
ระดับมีใครเล่นบ้าง
มา โอ้ยที่รถมันน้ำมันหมด
รถกูรถกูครึ่งหลอด
ไปดู
เอิญไม่เปิดไมค์วะเอิญ ไมค์มึงบั๊กเหรอ
มันขี้เกียจอะดิ ลม
ลมอ๋อ
ตอนนี้ผมใช้ แอป เอ็กซ์ ก็ดีนะครับแต่เสียงเท้าเบาไปหน่อยอยากได้เสียงเท้าชัดๆรุ่นไหนดีผมก็แนะนำ Sennheiser Momentum ก็บอกให้มันเปิดแอร์ ประหยัดค่าไฟ
กวางหนึ่งร้อยดาวด้วยนะครับ เล่นมินิสี่หมื่นหน่อยโอ้โห <laughs> มันไม่ใช่แค่สี่หมื่นนะดิเดี๋ยวมันต้องมากกว่าสี่หมื่น
ผม
อยู่ไหนวะ
คนด้านซ้าย
อยู่รูนอยู่รูน
คอย
ชนซ้ายเหี้ยอะไรกล้องมึงดูเพื่อนไปเนี่ย
กล้องกล้องมึงดูกูก่อน
อ๋อผมผมชนกันได้กับมัน
กูว่าคว่ำรถกูโอ้โห
มันอยู่ข้างบนอยู่
ตัวหลัง
Watch out!
มา ส่วนเข้าหัว
จะไล่ละ
Marked a location.
ว่าไงกราฟว่าไงครับน้องต้นอ้อ
มันอยู่ไหนวะกล้อง
Marked a location.
ด้านบนนี่ไงมุมซ้าย
ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มาดิ
เห็นสองตัวนะ
กลัวรถเราผ่าน
เดินได้เดินได้
รถกูจะผ่าน
ไปได้ ดีกว่าวิ่ง
ชนเดินต่ำได้ชนเดินต่ำได้
มึงล็อกให้กูดิ
กูดูให้อยู่เนี่ย
เป้งหนึ่งคือกูโดดเลย
Watch out
ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งตัวขวาหนึ่งตัว
ตรงนี้ปีนได้นะ
ด้านซ้ายหนึ่งตัวนะ
โดดได้
ขึ้นได้
ปีนฝั่งนู้นปีนฝั่งนู้น
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้มึงนะ
ขึ้นทางนี้เลยทางกล้องอยู่เนี่ย
ผมดึงผมดึงผมดึงไปตัวหนึ่งแล้วกันได้ปะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ดึงมาอยู่
ดึงมาอยู่
ข้างบนแหละ
ข้างบนแหละ
นอกกำแพง
นอกกำแพง
Marked a location. Watch out!
เดินหลังเดินหลัง
เดินหลังเดินหลังหันหลัง
กูเห็นแล้ว
Watch out!
ซ้ายมาเหรอวะเฮ้ยซ้ายมา ชุบหน่อยชุบหน่อยจะตาย
มีก้อนอะไรมีก้อน
ก้อนหน่อยก้อนหน่อย
มึงดูหลังดิกล้องมุมนี้มา
Watch out!
เล่นดีเล่นดี ไม่ไหวมึงดึงกลับมาก่อนกูจะเสร็จแล้วสองวิ
เออ
ลง
ขึ้นดีกว่า
เดี๋ยวไม่ก้อน
เดี๋ยวไม่โก้เดี๋ยวไม่โก้
กูดึงไปแล้ว
ต้องไม่ต้อง
ไม่โอเค
ไม่โอเคว่ามึงยกเลิกมาไง
ไม่ยกเลิกกูบอกเล่นมึงดึงไปก่อน
เออ
นี่มันขึ้นมา
นี่มันขึ้นมาได้ไงวะ
จะรู้มันหลอกมันขึ้นมาได้ไง
ขึ้นได้
มึงทางมึง
มันขึ้นมาได้
เล่นตรงนี้ตรงนี้มึงเดินขึ้นมาดิเดี๋ยว
อ่ะแต่กูก็เดินขึ้นมาเมื่อกี้มุมนี้กูก็เดินขึ้นมา
โอ้โหเพิ่งรู้ไง
กูใช้คูณหก
กูว่าอยู่ว่าอยู่ไม่น่าขึ้นมาได้เหี้ย
เอ้ยมี เอ ดับเบิลยู แล้ววะ มีลูกเจ็ดปะ มีแต่ เอ ดับเบิลยู ไม่มีศพไหน พี่โก้มันขึ้นเนินขวาได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ
กูลองขึ้นอยู่นะเนินนะ
ขึ้นได้ดิไปจำได้อยู่ ที่เราขึ้นมาตีไอ้นี่ครั้งนั้นน่ะ ซุปปะ
เออแล้วขึ้นไง
ซุปปะวะ หรือมันปรับใหม่วะพี่ ผมยังไม่เคยตอนมันอัพแพทใหม่มาเลย แต่ตอนแรกจำได้มันขึ้นอย่างนี้ได้
เก็บได้ไม่ใช่ครับผมเจ็บบอล
แล้วขึ้นไงต่อประเด็น เอารถขึ้นป่ะ ขึ้นไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ที่มันก๊อตแล้วตรงนั้นอ่ะ คือยังไงก็ไม่โดนชาร์จอ่ะพูดง่าย
ๆอืม แต่ตอนแรกจำได้มันขึ้นขวาได้แสดงว่ามันอัพเอ้ยขึ้นได้พี่โก้
เอา ขึ้นไงวะ
ปีนขึ้นมาดิพี่
ไหน
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
นี่เหรอ
อืม ฝั่งนี้ดิฝั่งที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ดิ นี่ฝั่งนี้
แล้วไงต่อวะ
นี่ขึ้นตรงนี้ ปึ๊บปีนขึ้น เอาแล้วเราก็โดดขึ้นตรงนี้ นั่งย่องย่องขึ้น แล้วก็ขึ้นมา แล้วเรามาทำอะไรกันตอน stream วะเนี่ย อืมปู อ้าวลื่น
ใช่ปะ
ได้แล้ว
ตายก่อนพอดีอ่ะก่อนก็ถ้าถ้าไปขึ้นตรงนั้นคือยังไงก็ตาย
<laughs> เหี้ยกดกดหัวพังเลยจะ
มันแล้วมันขึ้นได้แค่
เฮ้ย โอ้โหกูร่วง
โอ้
อีหยังของเขาวะเนี่ย ไม่มีที่เล่นแล้ว เนี่ยแล้วผมฟัง HyperX กับ
ดับเบิลยู ยังไม่ได้ลั่นเลยฮะ
เจ บี แอล Quantum ห้าสิบอันไหนดีโอ้โหผมไม่เคยใช้เลยครับ
มันไม่ผมไม่ได้โค้งไกลดิเอ ดับเบิลยู มัน ต้องเอามาโค้ง ใส่แทงให้เพื่อน
อย่าอย่าถามผมเลยครับว่า อันไหนดีกว่ากันนะเพราะผมไม่เคยใช้ทั้งคู่เลย อยากได้เลยเจอเดี๋ยวเอารถไปแดงมาให้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เออ เอ้ย เมื่อย ทุกคนผมดูอาการแล้วผมน่าจะเป็นโควิดว่ะ ไปรถซ้าย รถจอดบ้านซ้ายอ่ะบ้านเอลอ่ะ
ก่อนยังไม่ไหว พาไปกู
บ้านเอลบ้านเอล
รอบแดงครับ
แต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่ามีซีเนียร์เป็น ซีนิกได้เอซีวิกได้แต่งมาแล้ว
ถ้ากูเป็นนะมึงโดนกระทืบแน่กูบอกเลย
มึงจะกระทืบอะไรกูวะมึงก็ใกล้ตายแล้วมึงเป็นอ่ะ มึงกระทืบมึงไม่มีแรงกระทืบกูหรอก
อย่างน้อยมันก็ตายก่อนกูไอ้ฮะ
เดี๋ยวมึงใกล้ตายแล้ว ซีวิกแต่ง
มันข่าววิ่งอยู่
อะไรวะ
เดินมาดิ
ไปดีขึ้นรถมา แล้วมีตัวใกล้ด้วยก็
ไปไหนวะ
ใกล้เนี่ยหน้าเนินเพื่อนเนี่ย เรียบร้อยจีนายจีนายวัดอุ้ยเอ้ามันมีตัวขวาด้วย
ล้มว่ะ
Watch out!
กูหลบอยู่
เปิดบ้านดีกว่ากล้องเปิดบ้านก็
อ๋อกูโดน เอ ดับเบิลยู ก็ต้องชุบกูก่อนกล้องเพื่อนต้องมาชุบกูก่อน
เหี้ย
ในบ้านในบ้านในบ้าน ช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้ปลอดภัย
เออชุบไปโก้ดิ
เออมาชุบพี่โก้หน่อย
หวัดดีฮะต้า
ไอ้กล้องมันจะวิ่งลงมาเห็นปะ มันจะน็อกแล้วเพื่อน อีกนัดเดียว กูเติมให้ กล้องข้างล่างมามันจะชาร์จ อีกตัวหนึ่งกล้อง สวยเพื่อน
หมดยัง
ยัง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 เขา
หลัง นี้หลังนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวนั้นตายเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว หน้าเนินปะ
ตรงไหนวะ
Watch out!
น่าจะหน้าเนินนะพี่ เรียบร้อย สวัสดีฮะต้า
เป็นไงครับ ถึงเวลาจะขาย
สวัสดีครับต้น
มี
หรือยัง
โอ้
มีคน โดดมาลงพุ่มพอดีเนี่ย
มันเกิดเบรกได้อะไรครับอยากได้ความสุขครับผม อยากมีความสุขในทุกๆวันครับผม ไปแล้วทุกคน ไปดีกว่า